بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته สลามนักเรียนศูนย์การเรียนรู้ของมัสยิดอิกอมะตุลมุมินีนนะคะวันนี้พบกันในวิชาฮะดีษค่ะฮะดีษวันนี้รายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะคะอันนะรอซูลุลลอฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกอละมะซะลุลมุมินีกะมะซะลิซซะรอิลาตะซาลุรรีฮุตุมีลุฮูวะลายะซาลุลมุมินี ยุซีบุฮูอัลบะลา วะมะซะลุลมุนาฟิกิกะมะซะลิชะญะเราะติลอัรซิ ลาตะฮตัซุฮัตตาตัสตะฮซิดุมุตตะฟะกุนอะลัย ฮะดีษวันนี้นะคะรายงานจากท่านอบีฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุนะคะได้พูดถึงลักษณะของบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงและมีความศรัทธาต่อเราว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้กล่าวไว้ว่าอุปมาผู้ศรัทธาอุปไมยดังพืชผลหรือว่าต้นข้าวนะคะที่ยังคงโดนลมพัดเอ็นเอียงไปมาแต่สุดท้ายพวกเขาก็ยังถูกทดสอบต่ออัลลอฮ์จากอัลลอฮ์อยู่ดีอุปไมยผู้กลับกลอกอุปไมยดังต้นไม้ใหญ่ที่ไม่มีทางสั่นไหวหรือล้มลงมาจนกว่าเขาจะถูกเก็บเกี่ยวหรือว่าล้มลงค่ะบันทึกโดยอิหม่ามบุคอรีและมุสลิมค่ะ ตัวบทหะดีษวันนี้นะคะท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเปรียบเทียบผู้ศรัทธานั้นเหมือนกับต้นข้าวหรือว่าต้นข้าวบาเล่นะคะที่ไม่ว่าลมจะพัดแรงขนาดไหนบางครั้งต้นข้าวนั้นมันก็เอ็นไปทางซ้ายล้มตัวลงบ้างแล้วมันก็ตั้งต้นขึ้นตรงบางครั้งก็เอ็นไปทางขวาล้มลงบ้างแล้วมันก็ตั้งต้นขึ้นตรงค่ะเหมือนกับชีวิตผู้ศรัทธาทั้งหลายค่ะต่อให้บททดสอบของอัลเลาะห์จะถาโถมเข้ามาเยอะแยะมากมายขนาดไหนพวกเขาก็ยังคงตั้งตนขึ้นตรงได้เมื่อเนื่องจากเขาหวังความโปรดปรานจากอัลเลาะห์และเขารู้ว่าการอดทนนั้นมีบท มีผลตอบแทนณที่อัลเลาะห์ค่ะ แต่อุปมาอุปมาอีกครั้งหนึ่งจากกับบรรดาผู้ที่กลับกลอกหรือว่าผู้ที่เป็นมุนาฟิกอุปมาดังเขาเป็นต้นไม้ต้นใหญ่ค่ะต้นไม้ต้นใหญ่เวลาที่มันตั้งต้นขึ้นตรงและสูงเท่าไหร่นะคะเวลาที่มีลมพัดแรงๆมาต้นไม้ต้นนั้นก็จะล้มลงไม่มีทางที่มันจะล้มลงได้ถ้าหากว่ามันไม่โดนกระแทกแรงๆคนที่เป็นผู้กลับกลอกหรือเป็นมูนาฟิกนั้นเมื่อบททดสอบของอัลเลาะห์ลงมายังเขาไม่ว่าจะเบาหรือไม่ว่าจะแรงเขาจะล้มลงสูญเสียโวยวายฟูมฟายเพราะเขาไม่ได้ยึดมั่นและก็ไม่ได้ศรัทธาจากต่ออัลเลาะห์และเขาก็ไม่ได้หวังการตอบแทนจากการที่เขาอดทนนั่นเองค่ะหะดีษวันนี้ดีมากๆเลยนะคะขอให้เราเป็นดั่งต้นหญ้าหรือต้นข้าวที่แม้ลมพัดขนาดไหนเราเอ็นเอียงไปมาสุดท้ายเราก็ไม่ได้ล้มลงไปเรายังคงตั้งต้นให้ตรงขึ้นมาได้เมื่อได้เม็ดฝนหรือได้การดูแลเป็นอย่างดีอุปมานะคะบรรดาผู้ปฏิเสธศรัทธาหรือคนที่เป็นคนที่กลับกลอกไม่ได้ศรัทธาต่ออัลเลาะห์อย่างแท้จริงเขาก็จะเหมือนกับต้นไม้ใหญ่ที่มีความสวยงามเติบโตขึ้นแต่พอมีลมพายุพัดแรงๆหรือบททดสอบจากอัลเลาะห์มาพวกเขาก็ล้มลงไม่เป็นท่านั่นเองค่ะ เราเราลองนึกภาพกับบททดสอบที่เกิดขึ้นกับพี่น้องของเราที่ปาเลสไตน์นะคะ แม้พวกเขาจะสูญเสียบ้านเรือน สูญเสียอาชีพ สูญเสียคนในครอบครัว ชีวิตความเป็นอยู่อยู่บนความเดือดร้อนและการกลัวตายตลอดเวลา แต่พวกเขาก็ยังคงมั่นคง แม้ว่าจะสูญเสียเพียงใด เขาก็จะกล่าวว่าฮัสบุนัลลอฮ์วะเนียมัลวะกีล เขาก็จะกล่าวว่าอัลฮัมดุลิลละห์ ถึงแม้ว่าคนหนึ่งจะเสียชีวิต พวกเขาก็เป็นชะฮีด ถึงแม้ว่าบ้านหนึ่งจะพังเสียหาย แต่พวกเขายังคงมีชีวิตอยู่ และถึงแม้ว่าเขาจะสูญเสียสิ่งใดไป แต่เขาไม่เคยสูญเสียการเป็นผู้ศรัทธาต่ออัลลอฮ์ค่ะ อยากให้เราได้ดูตัวอย่างของผู้ที่มีความอดทนมากๆ ตั้งแต่สมัยท่านอดีต อดีตของบรรดานบีทั้งหลาย ท่านนบีอายุบนะคะ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ที่บททดสอบจะหนักขนาดไหน แต่ท่านก็อดทนอยู่ได้ เพราะท่านรู้ว่าการตอบแทนณที่อัลลอฮ์สูงส่งค่ะ อีกครั้งค่ะ อุปมาผู้ศรัทธานั้นอุปไมยดั่งต้นข้าว ที่แม้ลมจะพัดรุนแรงเพียงใด มันเอนตัวล้มลง แต่วันหนึ่งมันก็จะตั้งขึ้นมา เหมือนกับชีวิตผู้ศรัทธาที่ถูกทดสอบ อุปมาผู้กลับกลอกหรือปนผู้ที่เป็นมุนาฟิก อุปไมยดั่งต้นไม้ใหญ่ ที่เมื่อมีลมพัดแรงๆมา มันจะสั่นไหวและล้มลงนั่นเองค่ะ ฝากบทเรียนวันนี้ด้วยนะคะ อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮ์ วะบะเราะกาตุฮ์